ดีดเลย
เอาวงละสองแถวเนาะ มาครับมา นางรำเพิ่นแต่งโตถาตะเศร้าเพิ่นสิยื้อก่อน คุณแม่เพิ่นสิยื้อก่อน <laughs> เพิ่นสิฟ้าวฟ้อนฟ้าวล่ำจะฟ้าวขึ้นไปมันสิฮ้อน ให้เพิ่นตั้งแถวแล้วก่อนเฮาจังขึ้นไปให้เพิ่นถ่าเฮาบ่นี่ ฮะเอาสองแถวว่าซั่นผู้หายว่า
ลำมาหน้ากับสาบอยู่ข้างหลังบอก
เอาโลดเอาใส่กะอยู่ มันดังอยู่ดอกมันหลาย วัดนี่บ่มีกาแฟเนาะ มันจะลงอมกาแฟ ปีไก่เพิ่นคือมาเห็นโรงทานกาแฟอยู่ นมัสการ หลวงพ่อ ทางวัดป่าไม้แดง องค์หลวงปู่เพิ่นมายาม มานั่งเด้อหลวงพ่อปานน้องแว้ง
สองแถวนะครับเด้อสองแถวลำมาหน้ากับสาบอยู่ทางหลัง